ตุ้มตาตุ้มตุ้ยอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาที่ซ่อนในกระโปรง
ไปทันเนี่ย ไม่เหยียบไหม
เราชนะแน่เลย
ไอ้ยาวเลยกลัวเขาเหยียบเหยียบแล้วล้มทั้งตัวด้วยชุดชุดตึงไปหมด คนละสองไม่ใช่เหรอ กี่นาทีล่ะ เอาพี่สุกอ่ะ
ไม่โทษค่ะเออไม่เป็นไร
ครบกันยังครับ
เอาลูกโป่งใส่รองเท้า
ขาดขาดกี่ลูก
กลิ่นใครกลิ่นมานะครับ ตรงนี้ถอดรองเท้ากันใหญ่เลย
โอ้ ไม่สวยทำไม่ได้เลยเนี่ย
เราต้องเหยียบใครบ้างวะ
เออแต่ลูกโป่ง ไม่เป็นไรครับดีแล้วฝึกทักษะเอาเราต้องจำ
เดี๋ยวขอแจ้งวิธีการเล่นนะครับ คือสีไหนเหลือ